โอ้โห อุ้ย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  โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกพี่
เฮ้ย
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่
อุ้ย
โอ้โห
เจ็บมือเลยอ่ะปลาอะไรเนี่ย
ตัวใหญ่นะเนี่ย เออก้อนหิน
ปลา
โอ้
ว้าว
โอ้ โอ้โห
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยมันหมุน
อุ้ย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 
เฮ้ย
โอ้โห ดึงมาดึงมาลูกพี่เดี๋ยวมันหลุดนะ มันหลุดนะใส่เรือใส่เรือใส่เรือ ใส่เรือดิลูกพี่
โอ้
โอ้โห
โหเช่ ทุกคน โอ้
เดี๋ยวมันสะบัดนะลูกพี่
นี่มันปลาอะไรเนี่ย โอ้ยจะหลุดนึง
ว้าว
ในตัวแล้วนะครับทุกคน
เฮ้ยมันจะหลุดแล้วนะลูกพี่
ได้สายแล้วครับผม ได้แล้วครับผมปลาหมูนะครับผมทุกคนปลานี้
โอ้โห
ตัวแบบอย่างใหญ่แล้วนั่นน่ะ ดึงกันมาให้ดูเลย อุ้ยโยโย่ โอ้ใหญ่มาก ใหญ่มากๆจับนี่เลย
มันจะ10 โลน่าจะมีนะเนี่ย
อันนี้น่าจะมีไซส์กิโลไม่แน่ใจนะ ได้มาแล้วครับผมปีนี้ตัวแรกเลยนะครับผมที่แบบผมหาปลาหมูได้นะนี่ทุกคน ก็เจ๋งครับผม
KHK Shoes คู่เดียวจบ